สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดเรื่องราวความรักนะ สิบสอง ราศีกันนะคะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะ แล้วก็จะเป็นการเจาะลึกความรักสำหรับคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะ เอาให้ครบทุกสถานะเลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภของอลิสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะ เป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ อันนี้ใช้วันเดือนแบบไทยเนาะ ดังนั้นใครที่ดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ยลองปรับฟังปรับใช้ดูนะ เชื่อว่าตัวเองเป็นในตัวราศีไหนก็ให้ลองยึดตรงนั้นนะคะ ในแต่ละช่องทางอลิสคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตรงกับกับตัวเองมากๆ หรืออาจจะไม่ตรงเนาะ อลิคิดว่ามันเป็นการอ่านแบบทั่วไป ดังนั้นเนี่ย อะไรที่ตรงก็เก็บไปใช้ อะไรที่มันเป็นปัญหาก็เอาไปแก้ไขนะคะ ตามนั้นเลยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นสำหรับคนมีคู่ก่อน วันนี้ขอใช้ฟังใจทาโร่ในการอ่านไพ่ครั้งนี้นะคะ อลิจะดูเรื่องราวของ คนคู่ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในสถานการณ์ปกตินะคะ หรือทั่วไป อลิต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือจะมีลูกเล่นในความสัมพันธ์เยอะเนาะ ใครที่เป็นคู่รักคู่ครองนะ หรือแต่งงานไปแล้วนะคะ มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสนุกสนานละกัน อลิคิดว่าชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะมองภาวะความสัมพันธ์แบบอยากให้มีความสุขที่สุด แฮปปี้ที่สุด สนุกที่สุด อะไรที่ไม่เคยทำก็อยากทำร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นภาวะที่คุณเริ่มตื่นเต้นอะไรบางอย่างนะ มีความตื่นเต้นในความสัมพันธ์นะ บางคนนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะมีการพูดคุยนะคะ เรื่องของการแต่งงาน พูดคุยในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตคู่ หรือบางคนเนี่ยเพิ่งคบกันหมาดๆเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบข้าวใหม่ปลามันก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นภาวะอบอวลในเรื่องของความสนุกในการใช้ชีวิตความรักนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งสุขและทุกข์เนี่ยอลิคิดว่าชาวชาวพฤษภเองเนี่ยเอาอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจรับสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ในตัวของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยอลิต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้มาได้รับมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบเลือกแล้ว เราคิดว่าทุกคนมั่นใจแล้ว ดังนั้นอย่ามีข้อกังขากับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกไม่ดีอะไรแค่นั้นนะ อย่า อย่าโทษในเรื่องของโชคชะตาอะไรมากมาย อลิแค่คิดว่าสิ่งหนึ่งคือเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ได้ปรับดีกว่าเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องราว เรื่องราวของการแบบ คืออลิแค่รู้สึกว่าพฤษภเองมีเรื่องราวที่สนุกสนานนะ อบอวลอยู่จนอลิบางทีก็รู้สึกว่าเดือนนี้อาจจะไม่ต้องอ่านอะไรกันมากมายก็ยังได้เลยเนาะ แต่ปัญหาหลักๆละกัน เดี๋ยวเรามาอ่านปัญหานิดนึง สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่เนี่ย อลิแค่รู้สึกว่าเออบางครั้งคุณก็ทำตามสิ่งที่ที่ตัวเองคิดหรือที่ใจคิดอะอาจจะมากเกินไปเนาะมันมากเกินมันก็เลยกลายเป็นปัญหาบางทีแล้วอะไรที่มันเป็นข้อดีนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเนี่ยถ้ามันมากเกินไปมันก็อาจจะเป็น toxic ได้อลิก็เลยรู้สึกว่าโอเคการทำตามใจตัวเองการทำอะไรเงี้ยถ้ามากเกินไปมันจะกลายเป็นเห็นแก่ตัวระวังเรื่องนี้ในเดือนนี้ไว้ให้ดีแค่นั้นเลยมีแค่เรื่องเดียวกับตัวของปัญหาความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ถ้าใครที่คุยกับชาวราศีธาตุดินเหมือนกันเช่นพฤษภกันแล้วก็มังกรระวังนิดนึงว่าในเดือนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการแบกแบกนะคะแบกความรู้สึกของตัวเองหรือของความสัมพันธ์หลายๆอย่างหรือบางทีมันอาจจะเกิดเป็นปัญหาที่คุณเป็นภาวะการกดดันเนาะเรื่องปกติในการดำเนินชีวิตปกติหรือคู่การใช้ชีวิตคู่ปกติเนี่ยอลิคิดว่ามันปกติอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งที่มันจะมันมากกว่าเดิมคือความกดดันทั้งหลายอาจจะเป็นจากภาวะภายนอกเนาะการแบกรับจากบางทีเป็นเรื่องของการงานนะคะการเงินอะไรประมาณนี้ใครยิ่งใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตเดียวแล้วมันกลายเป็นสองชีวิตบางทีมันก็เลยต้องแบกแบกรับนิดนึงดังนั้นพฤษภเลยมีความเครียดนะคะกับตัวเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นในเดือนนี้เครียดตรงนี้เพราะว่าเราอยากให้ชีวิตคู่ของเราดีขึ้นมันเป็นความเครียดที่อยากจะผลักดันความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยอลิสมองว่าเครียดได้แต่ว่าต้องมีความเป็นแบบพอประมาณทุกอย่างอย่ามากเกินไปหาสมดุลตัวเองหน่อยเพราะว่า สุดท้ายสิ่งที่อลิสพูดมาทั้งหมดอลิสคิดว่า อย่างที่อลิสบอกไปอ่ะมันเป็นเรื่องที่พฤษภเองจัดการได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นภาวะดวงขนาดนั้นอลิคิดว่ามันเป็นภาวะแค่การกระทำในแต่ละวันของชาวราศีพฤษภกับคนรักเท่านั้นเองนะคะดังนั้นค่ะเราเลยมองว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่นะคะในเดือนนี้ให้มองความรู้สึกนั้นนะมันเป็นสิ่งการต่อยอดการตัดสินใจของคุณนะคะไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอยากให้คุณลองใช้ ใช้ความรู้สึกของตัวเองบวกกับเหตุและผลแล้วมาประมวลผลในการที่จะแก้ไขสถานการณ์กับความรักของตัวเองได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะความสัมพันธ์ในเดือนนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่อลิสมองว่าเรียบง่ายจะดีกว่าไม่มีความหวือหวาจะดีกว่าไม่ต้องสรรหาอะไรที่มันต้องโรแมนติกอะไรมากมายใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ take care เอาใจใส่ในทุกๆวันให้มันเท่าเดิมก็พอแล้วชาวราศีพฤษภก็จะสามารถรักษาความรักความสัมพันธ์ของตัวเองไว้ได้นะคะประมาณนี้ในเดือนธันวาคมนะอลิคิดว่ามันอาจจะมีอะไรไม่มากมากมายแต่มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรรู้ไว้ในเดือนนี้เท่านั้นเองเมื่อรู้แล้วลองไปปรับใช้ในแต่ละคู่ละกันนะคะเป็นกำลังใจให้อีกทางหนึ่งยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะอ่ะทีนี้เราจะเข้าสู่โหมดของคนโสดบ้างนะสำหรับคนโสดเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเนี่ยอลิต้องดูว่าสถานการณ์ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้น่าจะมีอะไรเข้ามาในใจคุณแล้วแหละ อลิคิดว่าไม่ว่าจะโสดสนิทหรือไม่สนิทนะ ทุกอย่างมีอะไรในใจของคนกรเอ่อพฤษภแล้ว เพราะตอนนี้มันเหมือนแบบว่าเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะคะ ความหวังเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น บางคนอาจจะมีใครในใจมาสักระยะหนึ่ง บางคนเพิ่งเจอโดยหมาดๆ บางคนเจอแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่า ยังเป็นอิทธิพลเฉยๆอะไรประมาณนี้ หรือบางคนยังไม่ได้เจอเลย แต่มีอิทธิพลจากของเก่าอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แปลว่าในใจของคุณอะมีอะไรอยู่ ดังนั้นในความรู้สึกตรงนี้ อบความอบอวลตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรักได้หรือไม่ อันนี้คุณจะต้องลองทดสอบ หรือลองทบทวนดูดีๆนะ ว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ยมันเป็นความรักหรือเปล่า หรือมันเป็นเรื่องของแค่ความเหงานะคะ หรือเป็นอะไรที่เราแค่ความต้องการความอยากแค่นั้นนะคะอารมณ์มันก็เลยรู้สึกว่าอยากมีความสัมพันธ์ แต่ว่ายังไม่ได้แน่ใจอะไรประมาณนั้น เพราะว่าตัวปัญหาในเรื่องของความโสดนะคะ ปัญหาหลักๆเลยในเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการอยู่กับตัวเองมากเกินไปเนาะ เก็บตัว การเก็บตัว แล้วก็ชาวราศีพฤษภเองเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเองที่จะมีความรัก หรืออาจจะไม่กล้ามีความรักก็ได้ เพราะเพิ่งเจอในเหตุการณ์ที่อาจจะส่งผลไม่ได้ดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเราเราเลยรู้สึกว่าเออจะมีความรักมันก็เลยแบบ คิดเยอะถามเยอะไปหมดเลย เดือนนี้ก็เลยมองว่าอยู่กับตัวเองเป็นหลักจนมากเกินไปเลยทำให้โสด ถ้าไม่อยากโสดอาจจะต้องออกมาจากกลุ่ม อ่า ไม่ใช่สิ ออกมาจากโลกของตัวเอง พื้นที่ของตัวเอง บางคนอาจจะแค่ไปอยู่กับเพื่อนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องรีบออกมาหาแฟน ไม่ต้องรีบออกมาหาใครสักคนมา อ่า ใช้ชีวิตด้วย แต่เราแค่มองว่าคุณแค่ออกไปหาเพื่อน ออกไปหาความรู้สึกดีๆ ให้กับตัวเองก็จะส่งผลให้ปัญหาเนี้ยมันหายไปนะคะ แล้วสิ่งทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้น ในเดือนนี้มีโอกาสสละโสดไหม มีโอกาสที่จะได้รักกับใครสักคน หรือมีใครเข้ามาสนใจคุณหรือเปล่า บอกตรงๆนะ มี ยังไงชาวพฤษภมีคนเข้ามา แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณมีคนในใจแล้ว ดังนั้นเนี่ยในเหตุการณ์ใหม่ๆ ในเรื่องของคนเข้ามาจีบใหม่ๆเนี่ย อลิคิดว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นเลย คุณจะมองเห็นในสิ่งที่คุณอยากเห็นเท่านั้น คุณจะเห็นแต่คนที่คุณอยากจะเห็น หัวใจของคุณมันจะไปอยู่กับคนที่คุณอยากฝากด้วยแค่นั้นเอง เราก็เลยมองว่าความรู้สึกของคุณมันยังเป็นความรู้สึกที่ ยังคิดเยอะ ยังคิดเยอะมากๆนะคะ เดือนนี้ก็เลยมีโอกาสน้อย แต่ก็ยังมี เออ ยังมีไม่ใช่แบบว่าเป็นโอกาสที่ศูนย์ขนาดนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คืออย่าสละโสดด้วยความใจเบา หรือแบบว่าอ่อนไหวไหลไปตามลมมากเกินไป ทุกอย่างค่ะ มันเข้ามาเพื่อมีเหตุและผลเนาะ บางคนค่ะอาจจะมีเรื่องของกรรม นะคะ คือบางคนเจอคนดีก็ดีไปเลย บางคนเจอไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นบททดสอบอะไรประมาณนี้ ดังนั้นใช้สถานการณ์ให้ถูกต้องนะคะ อย่าใช้ อย่าใช้อารมณ์ที่มันแบบว่าไหลตามสถานการณ์จนบางทีคุณคุมไม่ได้ แล้วคุณจะเจอหลอกนะ เจอคนหลอกอะไรประมาณนี้ แค่ฝากไว้แค่นั้นนะคะ สุดท้ายเราจะฝากในเรื่องของความรู้สึกที่ไพ่อยากจะบอกไว้ทิ้งท้ายในสิ้นปีนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ในตัวของความรักเนี่ยอลิต้องบอกว่า ไม่ว่าคุณอยากมีหรือไม่อยากมี อลิคิดว่าความฝันของคุณ คุณต้องยึดมันไว้ คุณต้องไม่หยุดที่จะต้องเดินไปข้างหน้า คุณอย่าหยุดแล้วมองไปข้างหลังมากเกินไป หรือคิดถึงอดีตมากเกินไป สิ่งทุกอย่างถ้าอยากจะดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะต้องมองปัจจุบัน แล้วทำปัจจุบันให้อนาคตมันดีขึ้นนะคะ กลับมาสังเกตตัวเองค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนแล้ว เราอยู่ในความรู้สึกไหนแล้ว การเช็คตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คุณอยากได้ความรักที่ดี คุณต้องอยู่ในจุดสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะ คุณอยากได้คนที่ซื่อสัตย์ คุณก็ต้องซื่อสัตย์ให้เป็นก่อนด้วยเหมือนกัน อลิสหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ อลิสเป็นกำลังใจให้ในสิ้นปีนี้ขอให้คุณได้เจอความรักที่สมหวังและมีความสุข แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความแบบสนุกสนานไปเลยนะคะ อยากให้ทุกคนค่ะมีกำลังใจในการมีความรักหรือใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊าย